สวัสดีครับพบกับช่อง mylamded เช้ามืดวันนี้จะพา ทุกคนมาออกกำลังกายนะครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศการวิ่งช่วงเช้าๆนะครับวันนี้จะพาวิ่งริมชายหาด ที่เกาะช้างนะครับ เกือบ6 โมงแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ10 นาที ใครที่มาพักแถวนี้ก็จะเป็นมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วเป็นแบบโรงแรมเป็นแบบ โฮมสเตย์นะครับอยู่ริมชายหาด ตรงที่ผมพักจะเป็น แบบครอบครัวนะครับวิลล่ามณีปุระพักได้ 7-8 ท่านนะครับ จุดนั้นนะครับเราจะไปเริ่มสตาร์ทจากจุดนั้น สุดชายหาดแล้วนะครับเราจะมาเริ่มสตาร์ทจากจุดนี้กัน บริเวณจุดนี้ ไปถึงนู่นนะครับด้านหลังเริ่มจับระยะทางกันเลยครับจากจุดนี้จนถึงสุดชายหาดจะมีระยะทางเท่าไหร่นี่ครับเริ่มครับ ไป ถ่ายบรรยากาศด้านข้างแล้วก็ริมทะเลให้ท่านได้ชมด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนักวิ่งที่ ชอบในบรรยากาศนะครับ วิ่งมาถึงจุดนี้ก็จะถึงบ้านพักครับแล้วหลังอื่นๆก็จะเป็นทรงสไตล์คล้ายๆกันนะครับ โซนนี้ก็จะ บ้านทรงประมาณนี้ครับ ถ้าพักหลายท่านครอบครัวใหญ่ก็นะครับเป็น ทรงแฝดได้ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ800 เมตรครับ ก็จะเป็น คาเฟ่เป็น ศูนย์รับประทานอาหารของโรงแรมบลูเฮเวนเบย์ นี่ครับ แต่ก็วิ่งไปต่อได้อีกนะครับ ห่างจากจุดที่เราพักก็ประมาณโน้นครับจุดที่เราสตาร์ท นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะมี จุดถ่ายรูปจุดเซลฟี่นะครับชิงช้าตรงข้ามก็จะเป็น สระว่ายน้ำครับขนาดยาวเลยครับยาวไปถึงนู่นเลยจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้เลยครับ ใครที่พัก ที่บู ก็มาเล่นน้ำได้แต่พักที่อื่นตรงที่จุดที่ผมพักอยู่ก็สามารถมารับประทานอาหารตรงนี้ โดยจ่ายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาเล่นน้ำที่ สระว่ายน้ำได้หรือมา นอนพักตากอากาศนอนพักริมทะเลบริเวณนี้ได้ครับมี เปล แล้วมี นี่ครับ ใครที่ชอบโลดโผนครับ วิวบรรยากาศบริเวณนี้ก็ดีมากเลยครับ นี่ครับชิงช้าใหญ่ มี เรือคายักด้วยนะครับ ให้เช่าครับ นี่ครับ หลายไซส์หลายขนาดเลยครับตั้งแต่1ท่าน2ท่าน3ท่านแบบนี้นะครับมีเสื้อชูชีพให้พร้อม นะครับ สามารถ พายออกไป ในทะเลได้เลยนะครับ แต่ก็จำกัดพื้นที่ไม่ให้ออกไปไกลมากครับ น่าจะ 60-70 เมตรได้ครับ60 เมตร นี่ครับ นี่ครับก็จะมีกิจกรรม activity ก็จะเรือคายักไซส์1ท่านก็ชั่วโมงละ150 2ท่าน200ต่อชั่วโมง3ถึงตรงนี้เราก็ยังสามารถวิ่งไปต่อได้นะครับ นี่ครับ ให้ดูมุมสระว่ายน้ำครับ แล้วก็ที่พักนอกจากจะเป็นโรงแรมแล้วก็จะมีแบบนี้ครับเป็นห้อง อยู่หน้าหาดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นจุด ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับนี่ อ๋อมาถึงหน้าจุดนี้1 กิโลแล้วครับ เดินสลับวิ่ง อีกจุดหนึ่งครับให้ดู ชุบนี่ครับต้นไม้กลางทะเล ก็วิ่งไปต่อได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น คอนกรีต ตรงนี้ก็จะไม่ได้เป็นชายหาดแล้วนะครับ ก็จะเป็น ทำ กั้นดินสึกดินพัง เดี๋ยวแวะ นี่ครับมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับนี่ ต้นไม้ยื่นลงไปในทะเล เป็นมุมถ่ายรูปที่สวย อีกที่ครับ แล้วก็เป็น คล้ายรังนก ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป นี่เลยครับ บรรยากาศทะเลภูเขา นะครับถ้าชี้ไปจุดโน้นครับที่เราสตาร์ทมานู่นตรงโน้น วิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดที่เราพักก็จะประมาณตรงนั้นแล้วก็มาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งนะครับ ยังไปได้ต่อนะครับ ไม่ห่างจากท่าเรือเฟอร์รี่เท่าไหร่นะครับประมาณ5 นาที 6 นาที ลงจากเรือเฟอร์รี่เลี้ยวขวา ก็ขึ้นเนินลงเนินผ่านศาลเจ้า มาประมาณ5 นาทีนะครับนี่ครับ ก่อนถึงปั๊มปตท.นะครับหรือว่าไปเลี้ยวเข้าตรงปั๊มปตท.ได้ นี่ก็จะเป็น ท่าเรือเฟอร์รี่ก็อยู่ประมาณโน้นนะครับ เลยโค้ง นี่ครับบรรยากาศ ในช่วงเช้าๆ ฝั่งที่ไม่ใช่เกาะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานเรือครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปที่สะพานเรือนะ ไปต่อครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขึ้นเขาไปนิดนึงนะครับเหมือนจะมีบ้านพักอยู่ด้วยนะครับ เห็นพนักงานบอกว่าตรงนั้นจะมีบ้านพักเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่เราเดี๋ยว ลองเดินไปที่สะพานเรือก่อนนะครับ มาถึงณจุดนี้ก็ กิโลกับ200 เมตรครับ ต่อมาถึงสะพาน เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พ้นภูเขาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นจะเป็นบ้านพัก พนักงานบอกเป็นบ้านพักเพื่อนๆสนใจก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ ผมไม่มีข้อมูลเท่าไหร่ครับ ลองหาข้อมูลดูครับเผื่อใครสนใจพักแบบ private ไม่อยากให้ใครรบกวน ครับก็วิ่งมาสุดสะพานเรือสุดทางพอดีนะครับระยะทางประมาณ1กิโลกับอีก300เมตรนิดๆนะครับ เพื่อนๆที่ชอบบรรยากาศการออกกำลังกายและการท่องเที่ยวแบบมีทะเล มีภูเขา แนะนำเลยครับพักบริเวณนี้มีชายหาด สวยๆให้เราวิ่งออกกำลังกายเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่เช้ามืดนะครับที่เราเริ่มวิ่งให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศริมชายหาดริมทะเลแล้วก็มีภูเขาให้ชมนะครับ เป็นบรรยากาศดีๆเพื่อนนักวิ่งที่เป็นสายถ่ายรูปสายสุขภาพสายออกกำลังกายสามารถแวะเวียนมาเที่ยวที่เกาะช้างได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกดเข้ามาดูกดติดตาม คลิปหน้าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวในสถานที่สวยๆบรรยากาศสวยๆมีสถานที่ออกกำลังกายก็จะถ่ายมาฝากนะครับนอกจากการวิ่งก็จะมี กระโดดเชือกสลับกันไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ให้ลงมือทำครับ ลากันด้วยบรรยากาศรอบๆเลยนะครับขอบคุณครับ